ผลสรุปของทางกรมปศุสัตว์ครับเรื่องของการตรวจสอบเจ้าแมวสำลีแมวดำในซีรีส์แม่หยัวถูกวางยาสลบถูกต้องตามหลักเกณฑ์หรือไม่ วันนี้กรมปศุสัตว์เนี่ยออกคำชี้แจงมาเป็นแบบนี้นะครับว่าจากการที่นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์สั่งการให้มีการดำเนินการตรวจสอบ จากการตรวจสอบลักษณะของแมวอันนี้ข้อแรกคุณผู้ชมปรากฏว่ามันจะเกิดคำถามว่าเอาสรุปมันเป็นแมวตัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเจ้าตัวนี้คือเจ้าสำลีที่อยู่ในเรื่องหรือเปล่า ใช้เทคนิค AI และ Deep Learning โดยได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทโลจิเซนจำกัดและสมาคมเมเกอร์ประเทศไทย พบว่าลักษณะโครงสร้างหน้า รูปร่าง ขา ความสูง และอัตลักษณ์ต่างๆ เทียบเคียงกันกับแต่ละเฟรมในละครแล้ว เหมือนกัน 80% ครับ จึงเชื่อได้ว่าแมวที่เอามาให้ตรวจเป็นแมวตัวเดียวกับในละคร ผลการตรวจพบว่าแมวมีสุขภาพปกติ การตรวจด้วยรังสี X ไม่พบความผิดปกติของอวัยวะภายในช่องอกและช่องท้อง การตรวจผิวหนังไม่พบบาดแผลใดๆ ผลการตรวจโลหิตก็ไม่พบความผิดปกติ การทำงานของตับและไตก็เป็นปกติ ส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่าอันนี้ข้อนี้สำคัญนะ เจ้าของแมว ซึ่งเป็นผู้รับจ้างจัดหาแมวที่มาแสดงในฉากแมวสีดำนี้ เหตุการณ์นั้นเจ้าของแมวยอมรับว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กันยายน 67 ณ เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าของแมวให้ถ้อยคำว่าไม่มีใบประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์ แต่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสัตว์มานาน เป็นผู้ฉีดยาระงับประสาทชนิดเดียวกันกับที่สัตวแพทย์ใช้สำหรับเตรียมตัวสัตว์ก่อนวางยาสลบให้กับแมวด้วยตนเองโดยได้รับค่าจ้างจากทีมงานละคร สรุปก็คือเจ้าของแมว ฉีดยาสลบนี้ให้กับแมว ฉีดด้วยตัวเอง
ค่ะ
ไม่ได้มีสัตวแพทย์ฉีด และยาสลบนี้เป็นยาที่ใช้ในการเตรียมตัวสัตว์ก่อนวางยาสลบแบบที่แพทย์ใช้ทั่วไปครับกรมปศุสัตว์จะมอบหมายให้กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ ในฐานะเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษพูดง่ายๆก็คือไปแจ้งความกับเจ้าของแมว และผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดฐานความผิดตามมาตรา 20 และมาตรา 22 คุณผู้ชมก็จะเห็นจากจอมาตรา 20 เนี่ยระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนมาตรา 22 นั้นระวังโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาท การแจ้งความจะเกิดขึ้นที่โรงพักบางปูซึ่งเป็นจุดถ่ายทำเมืองโบราณอย่างที่บอก และนายสัตวแพทย์ชัยวลันให้สัมภาษณ์กับเราเพิ่มเติมว่ามันเกิดคำถามทันที เจ้าของแมวจะถูกแจ้งความดำเนินคดีแล้ว แล้วคนอื่นๆผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจะเป็นใครบ้าง ได้รับคำตอบว่าจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ